سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ นับเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเราในฐานะผู้เป็นบ่าวของพระองค์ พระองค์ได้โปรดปรานเราทั้งสิ่งที่เป็นความโปรดปรานที่จะประทานให้กับเราทั้งในโลกดุนยาและความเมตตาที่จะให้กับเราทั้งในโลกอาคิเราะห์สิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ถึงความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดช่วงของวันเวลาหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงสถานที่ ที่จะทำให้ผู้กระทำนั้นได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และภาคผลแห่งการกระทำนั้นมันมากมายและเพิ่มเป็นทวีคูณ มีเงื่อนไขเดียว วันเวลาสถานที่จะต้องถูกกำหนดโดยเจ้าของของมันคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาไหนประเสริฐกว่าเวลาไหนที่ไหนประเสริฐกว่าที่ไหน ช่วงวันไหนประเสริฐกว่าวันไหนมนุษย์ไม่มีสิทธิ์กำหนด เพราะผู้ที่กำหนดว่า วันไหนเวลาไหนประเสริฐกว่ากันนั้น ต้องเป็นผู้ที่ตอบแทนเรา ผู้ที่ มีผลต่อการกระทำของเราคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย อีกช่วงเวลาหนึ่งที่ถือว่ามีความสำคัญ มินเราะห์มะติลลาฮิอัซซะวะญัลละบิอิบาดิฮิ ส่วนหนึ่งจากความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อปวงบ่าวของพระองค์ อันนะ อันมันนะอะลัยฮิมบิอายามินมุบารอกะติน อัน มันนะอะลัยฮิมบิอายามินมุบารอกะ คือการที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ความเมตตา ต่อพวกเขาเหล่านั้นหมายถึงปวงบ่าว ด้วยกับ ช่วงเวลาอันมีเกียรติ ด้วยกับวันเวลาแห่งความจำเริญ ยูฎออิฟุละฮุมฟีฮาอัลอัจร พระองค์ได้เพิ่มพูน รางวัล หรือผลตอบแทนให้กับพวกเขาเหล่านั้น ในห้วงเวลาดังกล่าว วะยุอตีฟีฮายะซีลัสซะวาบ เราะห์มะตันมินฮุวะกะรอมะ วะมินฮาอัลอายามุลอัลอัชรุอัลอวลุ มินซิลฮิจญะห์ อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานสิ่งที่เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมาจากความเมตตาและ ความใจบุญของพระองค์ที่มีต่อปวงบ่าว หนึ่งในนั้นคือ อัลอายามอัลอัชรุอัลอวัล มินซิลฮิจญะห์ แปลว่า ช่วงสิบวันแรก ของเดือนซุลฮิจญะห์ เราจะเห็นได้ว่า วันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์ จะเริ่มต้นก็ด้วย มีการประกาศ ว่ามีการเห็นเดือน ในค่ำคืนที่ผ่านมา รุ่งเช้า ของปรากฏการณ์แห่งการเห็นเดือนคือปลายเดือนซุลกออดะห์ เมื่อมีการเห็นเดือนแปลว่าวันรุ่งขึ้นคือวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์ และเมื่อเริ่มต้นวันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์ หนึ่งถึงสิบ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญปราชญ์ ได้มองว่าถ้าเทียบกับวันของเดือนรอมฎอนแม้กระทั่งในสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน สิบวันแรกของซุลฮิจญะห์ มีความประเสริฐมากกว่าช่วงเวลากลางวันของสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เพียงแต่สิบคืนท้ายของรอมฎอน มีความประเสริฐมากกว่าสิบคืนของ วันหนึ่งถึงสิบของซุลฮิจญะห์เพราะหนึ่งในนั้นมีไลลาตุลกัดร ถ้านับกลางวัน ช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุด ดีที่สุดซึ่งมีหะดีษ บันทึกในหลายบันทึกหนึ่งในนั้นคืออิหม่ามบุคอรีได้บอกกับเราชัดเจน แปลว่า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ใน ช่วงวันที่ถือว่าประเสริฐที่สุด และเราลองมาดูว่าความประเสริฐนี้เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอะไรกับเรา มามินอัยยามิน อัลอามัลุศศาลิฮุฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอัยยามิลอัชร กาลูยารอซูลุลลอฮ์ วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ฟะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ อิลลา รอจุลุนคอรยะบินัฟซิฮ์วะมาลิฮ์ ฟะลัมยัรญิอมินซาลิกะบิชัย พี่น้องครับหะดีษนี้สำคัญมาก พูดถึงฟาฎีละห์ อัลอัชรุลอาวาอิล พูดถึงความประเสริฐของสิบวันต้นของซุลฮิจญะห์ เราดูเนื้อหาในหะดีษบทนี้ มามินอายามิน แปลว่าไม่มีวันใดเลย อัลอามัลุศศาลิฮุฟีฮินนะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอายามิอัลอัชร ที่การงานที่ดีนั้น อามานที่ซอละห์ จะเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮ์ มากกว่า ช่วงเวลาสิบวันของซุลฮิจญะห์ แปลว่าใครก็ตามที่ทำอามานที่ซอละห์ ในช่วงวันใดก็ตามของหนึ่งปีเนี่ย จะไม่สามารถเทียบเท่ากับการทำอามานอิบาดะห์ในสิบวันของซุลฮิจญะห์ พอนบีพูดเปิดกว้างไว้ขนาดนี้ เพราะในหะดีษใช้คำว่าอัลอามัลุซาละห์ แปลว่าการงานที่ดี ซึ่งอะไรก็ตามที่อยู่ในความหมายของอามัลุซาละห์ เข้าอยู่ในความหมายของความประเสริฐ ในการที่จะทำในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์ ซอฮาบะห์ก็สงสัย ซอฮาบะห์ได้ถามรอซูลุลลอฮ์ว่ากาลูยารอซูลุลลอฮ์ โอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ยวะลันญิฮาดฟีซะบีลิลละห์ เทียบไม่ได้ แม้กระทั่งการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์กันนั้นหรือ เพราะอามานที่ซอละห์เนี่ย ซิกรุลลอฮ์ก็อามานที่ซอละห์ ติลาวะตุลกุรอานก็อามานที่ซอละห์ ถ้าอยู่ในสภาพอื่นๆหรือวันอื่น ไม่มีอะไรเทียบญิฮาดได้อยู่แล้ว วะซิรวะตุซะนามิอัลญิฮาดนบีบอกกับซอฮาบะห์ว่าฉันจะบอกกับท่านเอาไหมว่าสิ่งสำคัญต่อไปนี้รอซุลอัมริอัลอิสลาม วะอามูดุอัสศอลาวะซิรวะตุซะนามิอัลญิฮาด สุดยอดของการงานคืออิสลามเสาของมันคือละหมาดและสูงสุดเหนืออื่นใดคือญิฮาด แปลว่ามันไม่น่าจะมีอะไรสูงกว่าญิฮาดแล้ว แต่ซอฮาบะห์ถามว่าวะลันญิฮาดฟีซะบีลิลละห์ แม้กระทั่งการญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ก็เทียบเท่าไม่ได้กันนั้นหรือ อันนี้น่าสนใจมาก ฟังคำตอบ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่าวะลันญิฮาดฟีซะบีลิลละห์ เทียบไม่ได้แม้กระทั่งการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์การญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ อิลลา ยกเว้น รอยุลุน ชายคนหนึ่ง คอรยาบินับซีฮิวะมาลิ เขาออกไปในสมรภูมิด้วยชีวิตและทรัพย์สินของเขา ฟะลัมยัรยะมินซาลิกะบิชัย ไปในสภาพที่ไม่ได้กลับมาเลย ทั้งตัวเขาและทรัพย์สินของเขาแปลว่าอะไรแปลว่าตายในสมรภูมิรบนบีบอกว่าถ้าจะเทียบเท่า ในอามานดีซอละ ที่ ได้การมีผู้หนึ่งได้กระทำในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์เนี่ยกรณีนี้กรณีเดียวที่จะเทียบได้ คำถามคือ ที่รอซูลุลลอฮ์ได้บอกกับเราเนี่ย บอกให้รู้ถึงความประเสริฐ ที่ เมื่อเราทำสิ่งที่เป็นการงานปกติของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นฟัรดูเป็นวาญิบเป็นสุนัต ในวันปกติของเราแหละ แต่เราไปทำในสิบวันของซุลฮิจญะห์ แปลว่าภาคผลแห่งการกระทำที่เป็นอามานที่ซอละห์ จะมีความประเสริฐเป็นทวีคูณที่ไม่มีการงานใดที่ทำในวันอื่นแปลว่านอกเหนือจากสิบวันนี้จะเทียบได้ นั่นแปลว่ากรณีที่ซอฮาบะห์ถาม ถามรอซูลุลลอฮ์เรื่องญิฮาดเนี่ย ไม่ใช่หมายถึงญิฮาดที่เกิดขึ้นในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์ แต่เป็นญิฮาดที่เกิดขึ้นในช่วงวันอื่นๆนอกเหนือจากสิบวันของซุลฮิจญะห์ เพราะถ้าญิฮาดอยู่ในสิบวันก็ถือว่าต้องประเสริฐที่สุดเพราะหนึ่งเป็นอามะเป็นหนึ่งในอามานที่ซอละห์ แต่ซอฮาบะห์กำลังสงสัยว่า กรณีที่ การทำญิฮาดที่เกิดขึ้นในวันเวลาต่างๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเทียบไม่ได้กับอามานที่ซอละห์ที่เกิดขึ้นในช่วงสิบวันกันนั้นหรือ ความหมายเป็นอย่างนี้นบีบอกใช่ นอกจากกรณีเดียวที่จะเทียบเท่า เช่น ทำสงครามในเดือนซุลกออดะห์ ในเดือน อื่นที่นอกจากซุลฮิจญะห์นอกจากสิบวันแล้วไปตายในสมรภูมิรบนบีบอกว่ากรณีเดียวเท่านั้นที่จะเทียบได้ บอกให้รู้ถึงความสำคัญและความยิ่งใหญ่ในเรื่องของการญิฮาด และในขณะเดียวกันก็บอกให้รู้ว่าความประเสริฐของการงาน ซึ่ง เป็นสิ่งที่ทำในภาวะปกติแหละแต่เรามาทำในช่วงเวลาที่ประเสริฐ มันกลับเป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าการงานที่มีความประเสริฐที่ถูกกระทำในช่วงเวลาอื่น ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เรามาดูคำอธิบาย หะดีษบทนี้ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริม ที่บอกว่า ยุรชิดุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลาฟาฎิลอามัลอัศศอลิฮ์ฟิลอัชริลอวาอิลมินซิลฮิจญะห์ รอซูลุลลอฮ์นั้นได้ บอกกับเราให้รู้ถึงความประเสริฐของการงานที่ดีในช่วงสิบวันต้นสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ วะยุบัยยินุอันนะอัจรัลอามัลิศศอลิฮฟีฮา ยะตะฎออะฟุมาลายะตะฎออะฟุฟีซาอิริลอายาม ว่าการงานที่เป็นอามานที่ซอและรางวัลที่จะเกิดขึ้น ที่ผู้กระทำได้กระทำในช่วงสิบวันดังกล่าวนั้น จะเป็นทวีคูณมากกว่า ในการที่เขาจะได้รับในช่วงเวลาอื่น ด้วยเหตุนี้เนี่ยคำอธิบายจึงบอกฟะอะลัลมุสลิมอัยยะกตานีมะฮาวะยุกซีรอฟีฮาอัตตออาต ด้วยเหตุนี้เราควรต้องฉกฉวยโอกาส และทำการภักดีให้มาก วะมินอะญัลลิตตออาตฟีฮาซิกรุลลอฮิอัซซะวะญัล และ ถือว่าการตออาตที่มีเกียรติที่สุด การภักดีที่มีเกียรติที่สุดคือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ วะอะซะมุซิกริกิรออะตุลกุรอาน และการซิกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการอ่านกุรอาน วัตตักบีรุวัตตะฮลีลุวัตตะฮมีดุ และการกล่าวตักบีรตะฮลีนตะฮมิด พี่น้องครับ อยากให้เราฟื้นฟูสุนนะห์นี้ขึ้นมากัน จากวันนี้ที่เราเรียนรู้ เราจะตักบีรกันก็คือ ช่วงวันอีด แต่เราลืมไปว่าการตักบีรเป็นหนึ่งในอามานที่ซอละห์ อิบนุอุมัรอบูฮุรอยเราะห์บรรดาซะลฟุศซอละห์ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของค่ำคืนของเดือนซุลกออดะห์ และปรากฏว่ามีการเห็นเดือน เข้าสู่ค่ำคืนของซุลฮิจญะห์ พี่น้องครับเขาเริ่มตักบีรกันแล้ว มันเป็นการตักบีรมุตลักเป็นการตักบีรที่บรรดาซะลฟุศซอละห์เขาตักบีรสำนวนที่เรากล่าวตักบีรกันในวันอีดนั่นแหละ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด นี่คือแนวปฏิบัติของซอฮาบะห์ของซะลฟุศซอละห์เมื่อเข้าวันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์เขาตักบีรกันแล้ว นี่คือซุนนะห์ที่มันกำลังหายไปแนวทางที่ถูกปฏิบัติในยุคต้นปัจจุบันนี้เราไม่รับรู้ว่านี่คือแนวปฏิบัติ ฉะนั้นให้เราฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ขึ้นมากล่าวตักบีร กล่าวความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺตะอาลา นะครับการตะฮลีนการตะฮมีด ให้เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลฮัมดุลิลลาห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งซุลฮิจญะห์ ไปจนกระทั่งสุดท้ายอายามุตชรีก นี่คือแนวปฏิบัติของซะลฟุศซอละห์และนี่คือสิ่งที่สอดคล้องกับหะดีษของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ซอฮาบะห์ ได้นำหะดีษนี้มารายงานและได้บอกกับเราว่านี่คือความประเสริฐของมัน เราลองถอดองค์ความรู้สิครับว่า สิ่งที่เป็นอามานที่ซอละห์ ที่เรา สมควรจะปฏิบัติ ในสิบในสิบวันของซุลฮิจญะห์สิบวันต้นเนี่ยหนึ่ง อัศยาม เพราะการถือศีลอดเป็นหนึ่งในอามานที่ซอละห์ บิลาคิลาฟ ไม่มีการขัดแย้ง ส่วนรายงานหะดีษ ของท่านหญิงไอชะห์และมีอีกรายงานหนึ่งของท่านหญิงฮับซอห์ที่พูดถึงเรื่องของการดูเหมือนจะมีสำนวนที่ขัดแย้งกันในเรื่องของการปฏิบัติของรอซูลแต่หะดีษอิบนุอับบาสได้ยืนยันว่าความดีทั้งหลายที่ถูกปฏิบัติในสิบวันนี้ถือเป็นความประเสริฐที่ดีกว่าในช่วงวันอื่นหนึ่งในนั้นคืออัศยาม เพราะ ซอมเข้าอยู่ในความหมายของอัลอามัลุศซอละห์ ด้วยเหตุนี้หลักการจึงยืนยันที่บอกเอาไว้ว่าอัลมุสบิตมุกัดดัมอัลนาฟีสิ่งที่มันปรากฏชัดเจนมันอะไรครับมันต้องมาก่อนสิ่งที่ถูกปฏิเสธ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้มีสุนนะห์ให้ถือศีลอดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่เก้าซุลฮิจญะห์ซึ่งถือเป็นวันอาราฟะห์ วันอาราฟะห์นี่วันที่ฮุจญาตเขาวูกุฟกันที่ดินแดนอาราฟะห์นะ วันที่เขาวูกุฟกันเพราะอาราฟะห์เนี่ยอยู่ที่เดิมมาทุกปีนั่นแหละ แต่จะถือกำหนดว่าให้เป็นอาราฟะห์คือวันที่เขาวูกุฟ ซึ่งตรงกับวันที่เก้าซุลฮิจญะห์ เป็นวันที่พี่น้องฮุจญาตอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์และเป็นวันที่คนที่ไม่ได้ไปวูกุฟที่อาราฟะห์มีสุนนะห์ให้ถือศีลอด ต่อมา ผมได้กล่าวไปข้างต้นคือ อัตตักบีรตะฮมีดตะฮลีนตัสบีฮ์ กล่าวอัลลอฮุอักบัรกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวซุบฮานัลลอฮ์หรือสำนวนตักบีรที่เรากล่าวกัน ให้กล่าวตั้งแต่ต้น ของซุลฮิจญะห์ แนวปฏิบัติอิบนุอุมัรอบูฮุรอยเราะห์ได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ต่อมา ในช่วงเดือนดังกล่าวนี้อะดาอุลฮัจญ์วัลอุมเราะห์ การทำฮัจญ์และอุมเราะห์ซึ่งอันนี้เป็นที่ทราบดีและอีกประการหนึ่งที่สำคัญมาก ซึ่งรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่าง ในเรื่องของการกระทำนั่นก็คือเรื่องของทำอุฎฮิยะห์ เรื่องของการทำกุรบาน หะดีษของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำนวนของหะดีษที่ตอกย้ำ ในการส่งเสริมให้ทำกุรบานนั้นเป็นสำนวนที่ปราชญ์ บางกลุ่มชี้ถึงขั้นเป็นวาญิบถ้ามีคุณสมบัติพร้อมนี้แล้วไม่ปฏิบัติไม่ทำถือเป็นความผิด มันแปลว่า ฮุกกลมที่ต่ำสุดในเรื่องของการทำกุรบานคือซุนนะห์มุอักกะดะห์นบีบอกมันวะญะดะซะอาตันฟะลัมยุฎฮิฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะ ใครก็ตามมีความพร้อม ในการที่จะทำกุรบาน ฟะลัมยุฎฮิแล้วเขาก็ไม่ยอมทำนบีบอกฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะอย่าได้มาเข้าใกล้ที่ละหมาดของฉันนะ เป็นคำพูดที่หนักมากนะ วันนี้เราต้องส่งเสริมกัน ในการที่จะ ได้ทำกุรบาน เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่คือสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลทำให้เราเห็นทั้งสุนนะห์เกาลียะห์และสุนนะห์ฟิอลียะห์ ในกรณีที่เราสามารถทำเองได้ ให้เราทำเอง แต่ถ้าเราไม่สามารถทำเองได้ และเราสามารถมอบหมายให้คนอื่นทำ เราก็สามารถที่จะทำดังกล่าวนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการมอบหมายในเรื่องการซื้อหรือการมอบหมายในเรื่องการเชือด เพราะนี่คือสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องส่งเสริมกันให้การกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่ถูกปฏิบัติจนถือว่าเป็นหนึ่งในความสำคัญและความจำเป็นในชีวิตของมุสลิม รอซูลุลลอฮ์อยู่ที่มะดีนะห์กี่ปีครับทำอุฎฮิยะห์ทุกปี แล้วเราน่ะ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยหน้าที่ของเรา จะต้องอะไรครับจะต้องส่งเสริมกัน หะดีษบทหนึ่งของอุรวะห์อัลบาริกีอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาตาฮุดีนารันลิยัสตรียบิฮิอุฎฮิยะตันเอาชาตัน หรือในบางสำนวนเนี่ยบอกว่า อาตาฮุดีนารันยัสตรีละฮูบิฮิชาตันนบีได้มอบให้ซอฮาบะห์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอุรบะห์อัลบาริกี ให้เงินดีนาร์ไปเพื่อจะไปซื้อแพะหนึ่งตัว ฟัชตรอละฮูบิฮิชาตัยนี่ อันนี้คือการตอบกีเลยนะ มอบให้ไปซื้อแปลว่ามอบให้ทำนบีไม่ได้ซื้อเอง แปลว่าการมอบหมายให้ผู้หนึ่งไปทำธุรกรรมในเรื่องการซื้อถือเป็นที่อนุญาตด้วยหลักการ เพราะนี่หะดีษรอซูลนบีมอบให้กับใครครับให้กับซอฮาบะห์คนนี้อุรวะห์อัลบาริกีไปดูหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรี ซื้อเสร็จ ซอฮาบะห์คนนี้ฟาบาอะ ฟัชตารอละฮูบิฮิชาตัยนีให้ไปซื้อหนึ่งตัวเนี่ยแต่ไปซื้อมาสองตัว ให้ไปดีนาร์หนึ่งซื้อมาสองตัว ฟาบาอะอิฮดาฮุมาบิดีนาร์ แล้วก็ไอ้ขายตัวที่ซื้อมาตัวหนึ่งจากทั้งสองเนี่ยด้วยกับเงินหนึ่งดีนาร์วะจาอะฮูบิดีนารินวะชาตแล้วก็มาหานบีด้วยกับเงินหนึ่งดีนาร์และแพะหนึ่งตัว ฟาดาอาละฮูบิลบารอกะฟีบัยอิฮีนบีดูอาให้ได้รับความจำเริญในการขายของเขา ละวะกานะ วะกานะลาวิชตารัตตุราบลาราบิฮะฟีฮินบีบอกว่าถ้าคนนี้เนี่ย ขายฝุ่นดินเนี่ยก็ได้กำไร แปลว่านี่คือสิ่งที่ซอฮาบะห์คนนี้ทำให้เห็น หะดีษนี้บอกเรื่องอะไรกับเรา บอกให้เรารู้ว่าการมอบหมายให้ผู้หนึ่งได้ดำเนินการในการซื้อการขายถือเป็นที่อนุญาต ถือเป็นที่อนุญาต เพื่อเราจะได้ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าถ้าไม่ทำเองเนี่ยแปลว่าไม่มีช่องทางทำอย่างอื่นแล้วใช่ไหมไม่ใช่นี่หะดีษของรอซูลทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วหะดีษบทนี้ถ้าเรียนในเชิงฟิกจะมีการอธิบายมากกว่านั้นในเรื่องของการปฏิบัติของวะกีลที่นอกเหนือไปจากคำสั่งอนุญาตไหม หะดีษนี้มี เดี๋ยวมีโอกาสค่อยอธิบายกัน แต่ในอันที่สองที่อยากจะบอกก็คือ มอบหมายให้เชือด เหตุการณ์ในฮัจญะตุลวะดะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจูงอูฐไปหนึ่งร้อยตัวครับนบีเชือดด้วยตัวเองหกสิบสาม ที่เหลืออยู่ให้อาลีบินอบีตอเลบเชือดจนครบ นี่คือการมอบหมายให้เชือดในอะไรครับในสัตว์ที่นบีจูงไปในสัตว์ที่นบีพามาครั้งนั้นพาไปร้อยตัวครับ แปลว่าสิ่งที่มอบหมายในเรื่องของการซื้อและมอบหมายในเรื่องของการจัดการและการเชือดเป็นที่อนุญาตด้วยหลักการ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เรามาส่งเสริมกัน ในเรื่องของ การทำอุฎฮิยะห์ ศาสนาบอกให้เราทำและบอกหนทางให้ง่าย เราอย่าเป็นคนที่ทำให้เรื่องศาสนาเป็นเรื่องยาก และอย่าตั้งเงื่อนไขจนเป็นเหตุที่ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถทำได้เพราะเราเป็นผู้ตั้งกฎเกณฑ์มัน ฉะนั้นอยากจะเรียนกับพี่น้องนะครับว่า สุนนะของรอซูลุลลอฮ์แนวทางของอิสลามนั้นได้วางไว้ แน่นอนอิสลามไม่ให้เราทำมักง่าย อิสลามไม่ให้เราทำแบบสะเพร่า แต่ในขณะเดียวกันอิสลามก็วางกรอบกติกาไว้และต้องส่งเสริมในสิ่งที่นบีส่งเสริมนบีพูดถึงขนาดปาดบางคนตีความว่านี่คือวาญิบสำหรับคนที่มีความสามารถแปลว่าสิ่งนี้จำเป็น นั่นแปลว่าเราต้องถามตัวเองว่าเรามีความสามารถไหมถ้ามีความสามารถทำเองได้จงทำ ถ้าทำไม่ได้ดูที่ใครที่ท่านไว้วางใจและมอบหมายให้เขาทำเพราะนี่คือสุนนะของรอซูลนี่คือสุนนะของซอฮาบะห์นี่คือวิถีของซะละฟุสซอละห์ที่ทำสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์เมื่อความดีทำแล้วได้ภาคผล ระวังสิ่งที่ไม่ดีด้วย และเกิดว่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีถึงแม้ว่าการเพิ่ม ปริมาณการลงโทษจะไม่ได้นับเป็นจำนวนแปลว่าไม่ใช่เป็นอาดัตแต่มันคือไกฟียะห์แปลว่ามันเพิ่มความรุนแรงในการละเมิดฝ่าฝืนและทำสิ่งที่ผิดหลักการในช่วงวันดีๆอย่างนี้คือในวันในช่วงสิบวันของซุลฮิจญะห์ ขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราทุกคนได้ อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวและได้ เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นภาคผลและความดีทั้งหลายอะไรที่อยู่ในหมวดอามานที่ซอและห์พี่น้องทำให้หมด ขออย่างเดียวขอให้อยู่ในความหมายที่ศาสนาได้กำหนดไว้อินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับมรรคผลและได้รับความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลาอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.